วิธีทำภาพนิ่งของน้ำให้เคลื่อนไหว คลิปนี้จะใช้คำสั่งบิดเบือน เพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของน้ำ ใครยังไม่รู้มาค่ะ ติ๊นาบอกให้
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไม่เป็นอายได้บอกสิดูแลบอก
ให้เราเข้ามาที่แอป CapCut บวกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ จากนั้นนำภาพที่เตรียมไว้นำเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วคลิกเพิ่มค่ะ เราก็จะได้ภาพนิ่งนำเข้ามาแล้ว แล้วให้เราแตะรูปให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลากออกไป สิบห้า วิค่ะ อย่าลืมปรับอัตราส่วน เก้าต่อสิบหก ค่ะ แล้วถูกเลยค่ะ จากนั้นแตะภาพให้เป็นกรอบสีขาว แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งคัดลอกค่ะ เราก็จะได้ภาพวิวนี้มาอีกหนึ่งก้อน แล้วให้เราคลิกที่รูปแรกให้เป็นกรอบสีขาว แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อนที่เป็นรูปไขว้ เราก็จะได้รูปภาพแบบนี้มาวางซ้อนกัน เป็น layer ที่สองค่ะ เรายังอยู่ที่ layer ที่สองนะคะ แล้วให้เราเลื่อนหาคำสั่งมาร์คค่ะ แล้วเลือกคำสั่งแบ่งฉากค่ะ เราก็จะเห็นเส้นสีเหลืองขึ้นมา ปรับเส้นสีเหลืองให้ได้ตำแหน่งที่สวยงามค่ะ จากนั้นปรับสามเหลี่ยมที่ซ้อนกันกดลงเล็กน้อย จากนั้นให้เราคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง แล้วคลิกอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่าง หาคำสั่งเอฟเฟกต์ค่ะ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ แล้วเลื่อนหาหัวข้อบิดเบือนค่ะ จากนั้นมองหาคำสั่งบิดเบือนของน้ำเลยค่ะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้นไปที่ปรับแก้ค่ะ ความคมชัดปรับที่ สี่สิบ ค่ะ ความเร็วปรับที่ สิบ ค่ะ ส่วนขนาดปรับเป็น ห้าสิบ ค่ะ เบลอปรับที่ สามสิบ ค่ะ ความเข้มปรับเป็น สิบ ค่ะ แล้วติ๊กถูกเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ภาพนิ่งของน้ำให้เคลื่อนไหวได้แล้วลองเล่นดูค่ะ แล้วให้เราเลื่อนการบิดเบือนของน้ำออกไปให้สุดคลิปเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์อะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลยค่ะ
ถ้าชอบเรื่องตัดต่อสร้างรายได้ ติดตามติ๊นาตัดต่องายง่ายไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปัน